ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เดินทางเพื่อเข้ารับมอบตำแหน่งประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายความ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีดอกเตอร์วิเชียร ชุบไธสง นายกสภาทนายความ เป็นผู้มอบ ณ ห้องประชุมสภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์ วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ ได้เดินทางเพื่อเข้ารับมอบตำแหน่งประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายความ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีดอกเตอร์วิเชียร ชุบไธสง นายกสภาทนายความ เป็นผู้มอบ ณ ห้องประชุมสภาทนายความ ในพระบรมราชูปถัมภ์ หลังจากที่ท่านอ้น วัชเรศร เดินทางมาถึง ด้านดอกเตอร์วิเชียร ชุบไธสง นายกสภาทนายความ พร้อมด้วยคณะกรรมการให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น พร้อมกันนี้ได้มีการมอบหนังสือรับรองการแต่งตั้งท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายความ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ ประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายความ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กล่าวว่าขอบคุณที่ต้อนรับอย่างอบอุ่น รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายความ เป็นตำแหน่งที่เห็นจะให้ใช้แรงทางด้านกายและความรู้ทุกอย่าง ทำให้เป็นผลสำเร็จและทำตัวให้เป็นประโยชน์ สัญญาว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ก็ส่งเสริมในสภามากที่สุดตามที่ไว้วางใจ ด้านนายวิเชียร ชุบไธสง นายกสภาทนายความ กล่าวขอบคุณท่านอ้นที่ให้เกียรติเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายความ ซึ่งเชื่อมั่นว่าต่อจากนี้จะได้เห็นบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปในการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายของสภาทนายความอย่างแน่นอน และล่าสุดท่านอ้นก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมข้อความระบุว่า นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ นายกสภาทนายจะทุ่มเทแรงกายแรงใจและจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพื่อให้เกิดความเท่าเทียมกันภายใต้กฎหมายไทยและความยุติธรรม โดยหลังจากที่ท่านอ้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวเน็ตก็ได้มีการเข้ามาแสดงความคิดเห็นให้กำลังใจท่านอ้นอย่างมากมาย โดยบอกว่าขอแสดงความยินดีกับท่านอ้นค่ะ ส่งกำลังใจทุกๆวันนะคะ ไปทางไหนขอให้พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีค่ะ อีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่ายินดีด้วยครับ ผมเป็นกำลังใจให้ครับ ใครจะมองท่านยังไงผมไม่ทราบไม่สนใจ ใครจะดึงท่านไปเป็นตัวขัดแย้งการเมือง การแบ่งพวกพ้อง ผมไม่สนใจ ผมสนใจแค่ท่านเป็นราชสกุลมหิดล เป็นคนของปวงชนชาวไทย อย่าท้อครับ การเมืองไทยแตกแยกมานาน ตัวท่านต้องอดทนมากๆ อดทน ท่านชายเข้มแข็ง จะโดนโจมตีจากสื่อหรือทางไหน ท่านก็อดทน ตัวท่านเท่านั้นที่จะชนะใจปวงชน ขอให้ท่านชายพาท่านอิน ท่านชายออกมาด้วยนะครับ มาดูแลน้องๆ ถึงจะต่างมารดากัน มาช่วยงานพระองค์ท่าน อีกท่านหนึ่งก็แสดงความคิดเห็นว่า ขอแสดงความยินดีกับท่านอ้นด้วยนะคะ กลับมาช่วยกันพัฒนาบ้านเกิด ขอแสดงความยินดีและชื่นชมค่ะ เหมาะสมที่สุดค่ะท่านชาย และอีกหนึ่งโพสต์ล่าสุดเป็นการโพสต์ภาพไปทำบุญ เนื่องในวันจักรี มาทำบุญที่วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร ที่เมืองอยุธยา ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ กราบนมัสการท่านเจ้าคุณเมธี วชิรธาดา เจ้าอาวาสวัดสุวรรณดาราราม พระนครศรีอยุธยา เนื่องในวันจักรี ชมความงามพระวิหาร อาคารที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านอ้น วัชเรศร วิวัชรวงศ์ เดินทางมายังวัดสุวรรณดาราราม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในโอกาสนี้ได้กราบนมัสการท่านเจ้าคุณเมธี วชิรธาดา เจ้าอาวาสวัด พร้อมเดินชมความงามพระวิหาร ซึ่งเป็นอาคารที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่สี่ ทั้งนี้เพราะที่หน้าบันมีตราพระมหาพิชัยมงกุฎ ซึ่งเป็นตราประจำรัชกาล ลักษณะของตัวอาคารเลียนแบบจากพระอุโบสถ เพียงแต่ฐานพระวิหารไม่แอ่นท้องสำเภาเหมือนพระอุโบสถ ภายในพระวิหารมีภาพจิตรกรรมเกี่ยวกับพระราชประวัติของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เขียนขึ้นในคราวบูรณปฏิสังขรณ์สมัยรัชกาลที่เจ็ด จิตรกรผู้วาด คือพระยาอนุศาสนจิตรกร จันจิตรกร ต่อมาท่านอ้นเดินเข้ามายังพระอุโบสถ ซึ่งมีความงามของสถาปัตยกรรมในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ผนังด้านหน้ามีการเจาะช่องประตูสามช่อง ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย หน้าตักกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร สูง สอง เมตร ด้านหลังพระประธานเขียนภาพจิตรกรรม ไตรภูมิ ด้านหน้าพระประธานเขียนภาพมารวิชัย ผนังเหนือกรอบหน้าต่าง เขียนภาพเทพชุมนุม ผนังระหว่างกรอบหน้าต่าง เขียนภาพทศชาติชาดก จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถ แต่เดิมเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และได้รับการบูรณะเรื่อยมา วัดสุวรรณดารารามอยู่ในเกาะเมืองด้านทิศตะวันออก ค่อนลงมาทางใต้ใกล้ป้อมเพชร เป็นวัดเก่าที่มีมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย สถาปนาขึ้นโดย พระสุนทรอักษร ทองดี พระชนกในพระบาทสมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ณ บริเวณอันเป็นนิวาสถานเดิมของตระกูล วัดแห่งนี้เดิมมีชื่อว่า วัดทอง ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบแปด พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช พร้อมด้วยสมเด็จกรมพระราชวังบวร มหาสุรสีหนาถ พระอนุชา ได้ทรงร่วมกันบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมา และโปรดเกล้าถวายนามวัดใหม่ว่า วัดสุวรรณดาราราม สิ่งก่อสร้างในวัดได้มีการสร้างเพิ่มเติมในสมัยรัชกาลที่สี่ และปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ในสมัยรัชกาลที่เจ็ด ในคราวสมโภชกรุงเทพครบ หนึ่ง